สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างนุพารวย สำหรับมื้อนี้นะครับ ผมสิได้พาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาติดตามแนวทางนะครับ ความฝันของช่างนุเองนะครับ ผมซึ่งนะครับได้เข้าต่อเนื่องกันมานะครับ ผมทั้งเบิดนี่ก็ประมาณ 7 งวดนะครับเนาะ 7-8 งวดนะครับ ผมเพราะว่าเข้ามาต่อเนื่องนี่ห้างวด มาหลุดงวดที่ 6 นะครับเนาะ งวดนี้ก็งวดที่ 7 และงวดที่ 8 นะครับเนาะ ถือว่าได้เข้าต่อเนื่อง แต่ถ้าว่านับใหม่นะครับ ก็คือสองงวดต่อเนื่องนะครับ ผมซึ่งงวดนี้ก็เลยสิพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมมาติดตามนะครับ ความฝันนะครับ ตามต่อนะครับ งวดที่ 3 นะครับ เพราะว่างวดที่ผ่านมานะครับ ก็คืองวดวันที่ 1 กรกฎาคมนะครับ ผม 2567 นะครับ ผมก็ได้เข้านะครับ เลขที่ว่าช่างนุนะครับเนาะ ไปแปลฝันผู้เฒ่านะครับเนาะ เพิ่นว่าเห็นนางฟ้ามาเขียนเลขให้นะครับ ก็คือ 648 นะครับผม ซึ่งในคลิปช่างนุก็ได้บอกอยู่แล้วว่าเลข 6 กับเลข 9 นี่เป็นตัวเดียวกันนะครับเนาะ เพราะว่าสำหรับปีนี้นะครับ เหมือนเคยได้บอกมานะครับ เพราะว่าอย่างปีนี้เป็นปีมังกรใหญ่นะครับเนาะ เป็นปีมังกรใหญ่หรือว่าเป็นปีงูใหญ่นะครับเนาะ อาจจะออกเก้าทั้งปีก็ว่าได้นะครับเนาะ ถ้าว่าบ่มีเก้านี่ก็ ถ้าว่าหลุดนี่ก็หลุดหน่อยนะครับเนาะ ส่วนมากแล้วปีนี้ทั้งปีนะครับเนาะ เพราะว่าเป็นปีงูใหญ่นะครับ ก็สิมีเก้ามาต่อเนื่องตลอดทั้งปีนะครับ ช่างนุก็ได้บอกมาตลอดอยู่แล้วนะครับ ผมสำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็ได้บอกว่าสำหรับเลข 6 กับเลข 9 นี่ก็เป็นตัวเดียวกันนะครับเนาะ เพราะว่าเลข 9 กับเลข 6 นี่อาจจะเป็นตัวเดียวกัน เพราะว่าถ้าออกเก้าบ่ได้ก็สิมา 6 ถ้า 6 นี่ส่วนมากนะครับ ปีนี้ก็คือว่าเป็นปีมังกรใหญ่นะครับเนาะ หรือว่าเป็นปีงูใหญ่นะครับ อาจจะเก้ามาทั้งปีนะครับ ก็ได้เข้านะครับเนาะ ก็คือ 98 นะครับ สำหรับงวดที่ผ่านมาก็คืองวดวันที่ 1 กรกฎาคมนะครับ ผมสำหรับมื้อนี้นะครับสิได้พาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมมาติดตามแนวทางความฝันนะครับ ผมของช่างนุนะครับ ผมในงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 นะครับผม ก่อนที่จะไปรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ และก่อนที่จะไปรับชมเนื้อหา หรือว่าแนวทางความฝัน ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เพราะว่าคลิปนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม และการสำหรับตัวเลขเป็นเพียงแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับเนาะ ฝันสดๆ ร้อนๆ นะครับเนาะ ฝันแล้วก็ได้มาเล่าสู่ท่านผู้ชมฟังเลยนะครับ เพราะว่าเพื่อท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมจะได้ไปหาซื้อลอตเตอรี่นะครับ หรือสลากกินแบ่งไว้นะครับ จะได้ทันนะครับเนาะ เพราะว่าคู่มื้อนะครับเนาะ เลขกะหลากหลายนะครับเนาะ เพราะว่าคันฮอดใกล้ฮอดมื้อแล้ว บางตัวอาจจะมีตัวอั้นตัวหยังนะครับเนาะ แต่ให้ไปก่อนก็เพื่อว่าสิได้ไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับผม สำหรับนะครับ มื้อนี้นะครับเนาะ ก็ได้มาอัดหรือว่าบันทึกนะครับเนาะ เรื่องราวความฝันนะครับ ซึ่งได้ฝันมื้อคืนนี่ล่ะ ฝันสดๆ ร้อนๆ นะครับเนาะ ก็เลยสิเอามาบอกท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ก็ได้ความฝันนะครับ ก็มีอยู่ว่านะครับ คือจังนะครับเนาะ คือจังผมเองนี่แหละไปหาศาลเจ้าแม่ฮันนี่นะครับเนาะ อยู่เส้นทางผ่านคือศรีสะเกษอุบลนะครับเนาะ หลายคนเพิ่นกะแถวภาคอีสานหรือว่าทางใดนะครับ เพิ่นจะฮู้ดี เช่นศิลปินนี่เพิ่นสิมา ผู้ใดผ่านไปผ่านมาแถวนั้นก็ต้องไปขอพรนะครับเนาะ ไปไหว้ ไปบอกไปกล่าว เพื่อว่าให้แม่ฮันนี่นั่นเพิ่นซอยผลักดันนะครับเนาะ ผมก็ได้ไปฝันเห็นนะครับเนาะ ไปฝันเห็นตั้งแต่ศาลเพิ่นนั่น ตั้งแต่สมัยสองเลนนะครับ ตั้งแต่บ่แม่นปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันนี่เป็นถนนสี่เลน แล้วก็ขี่รถสะดวกสบาย และทางก็เจริญนะครับ ด้านข้างศาลตอนนี้ก็เจริญ แต่ที่ว่าผมไปนั่นก็คือว่ายังเป็นศาลตั้งแต่เริ่มแรกนะครับเนาะ ที่ว่าเพิ่นได้เสียชีวิตแล้วก็มีศาลตั้งขึ้นนะครับเนาะ ก็คือเป็นไม้นะครับเนาะ เป็นไม้ ก็เป็นแบบธรรมดานะครับเนาะ ก็มีรูปแม่ฮันนี่ ด้านหลังนี่ก็เป็นเดิ่นไฮ่นา เป็นเดิ่นทั่วไปนะครับเนาะ เป็นถนนก็ยังถนนสองเลน ผมก็เลยได้เข้าไปนะครับเนาะ เพื่อว่าสิไปขอโชคขอลาภนั่นล่ะ ในความคิดเจ้าของก็สิไปขอโชคขอลาภขอตัวเลขนั่นล่ะนะครับ พอได้เข้าไปแล้วก็ได้เห็นกลุ่มหนึ่งนะครับเนาะ ก่อนหน้านี้เพิ่นได้เข้าไปก่อน เพิ่นก็ได้เข้าไป เพิ่นก็ได้จุดธูป เพิ่นก็จุดธูปเรียบร้อยแล้ว เพิ่นก็ล้วงไหนะครับเนาะ เพิ่นก็ได้ล้วงไห ปรากฏว่าล้วงมาจับมาก็บ่มีตัวเลขนะครับ จับมาก็บ่มีตัวเลข จนเขาถอดใจว่าแม่ฮันนี่คือสิบ่ให้เพิ่นแล้ว บาดนี้พอผมสิเข้าไป มันมีผู้หนึ่งนะครับเนาะ ย่างมา เป็นผู้หญิงนี่ล่ะ วัยประมาณกลางคน 30 ถึง 40 ปีนี่ล่ะ ประมาณนี้นะครับเนาะ ย่างมาหา เพิ่นบอกว่า โตสิเข้าไปบ่ เออ เดี๋ยวเฮาสิพาเข้า เพิ่นว่าจั่งซี้ ผู้หญิงผู้นั้นเว้านำผมนั่นนะ เดี๋ยวเฮาสิพาเข้าไป ถ้าโตอยากได้เลขบ่ นี่ล่ะไปนำเฮา เพิ่นว่าจั่งซี้ เพิ่นว่าไปนำเฮา เพิ่นจั่งสิให้ ผมก็เลยคิดในใจ เอ้า ก่อนหน้านี้นี่เด้ เพิ่นก็ยังไป เพิ่นก็บ่ให้ แสดงว่าต้องมีผู้หญิงผู้นี้บ่พาไป เพิ่นจั่งสิได้ เพิ่นก็ว่าอยู่ เห็นบ่นั่น เพิ่นบ่ให้ เห็นบ่นั่น เพิ่นก็ซี้ไปผู้ก่อนหน้าที่ว่าผมเห็นนั่นล่ะ เพิ่นว่าเห็นบ่นั่น เพิ่นบ่ให้ จับจั่งใดเพิ่นก็บ่ให้ มาไปนำเฮานี่ เพิ่นว่าจั่งซี้ เพิ่นเว้านำผมอะนะ ผมก็เลยได้ย่างเข้าไป พอย่างเข้าไปก็ได้ไปไหว้ศาลเพิ่นนะครับเนาะ พอได้ไปไหว้ศาลนั่น ผมก็เอาธูปมาจุด เอาธูปมาจุด เอาเทียนมาจุดนะครับเนาะ จุดเรียบร้อยแล้ว พอไหว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว บาดนี้ ผู้หญิงผู้นั้นเพิ่นก็เลยว่า มา บาดนี้มา สิพาขอเลขนำแม่ฮันนี่ เพิ่นว่าจั่งซี้ สิพาขอเลขนำแม่ฮันนี่ โตเตรียมจับเด้อ เตรียมจับลูกปิงปองมา สิขอเพิ่นสามโต เพิ่นก็ได้บอกกล่าวเนาะ เพิ่นก็ได้เว้าบอกกล่าวแม่ฮันนี่นั่นล่ะ เพิ่นก็เว้านั่นเว้านี่ไปของเพิ่น ผมก็เอามือล้วงไหเนาะ จกไหล้วงล้วงล้วงเบิ่ง พอล้วงแล้วออกมานะครับเนาะ ได้ล้วงไหนะครับ พอล้วงไหนะครับ ตัวแรกนั่นเกิดขึ้นนะที่ว่าจับออกมา ผมมองเบิ่งนั่นก็คือเป็นเลข 5 นะครับเนาะ เลข 5 เพิ่นก็เลยว่า เออ นั่นละ เอาลงละ เอา ขอตัวที่สองจากแม่ฮันนี่เบิ่ง บัดนั้นผมก็เอามือล้วง ล้วง ล้วง คน คน จับขึ้นมานะครับ ปรากฏว่าเป็นเลข 7 นะครับ บาดนี้ก็เลยเอาถิ่มลงอีก บาดนี้เพิ่นก็เลยให้คนอีก คน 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 ยกขึ้นมา ก็เลยได้เป็นเลข 9 นะครับเนาะ ได้เป็นเลข 9 พอแนมแล้วก็เลยเอาลงนะปุ๊บ เพิ่นก็เลยบอกว่า นั่นนี่ละ มานำเฮาเพิ่นยังให้ คันผู้ใดบ่มา บ่ได้บอกเพิ่น เพิ่นบ่ให้ เพิ่นว่าจั่งซี้ เพิ่นก็ว่าไปทำนองนี้นะครับเนาะ บาดนี้หลังจากหั้นผมออกมา ผมก็เลยได้ไปแนมเบิ่งธูป ธูปเจ้าของที่จุดนะ แนมเบิ่ง โอ้ จุดเก้าดอกนะครับ มื้อนั้นจุดธูปเก้าดอก ก็ได้มาตรงกันกับเลขที่ว่าจับได้นั่นก็คือตัวสุดท้ายก็คือเลข 9 เพราะว่าได้จั่งใดไปคิดเอะใจนะครับเนาะ ไปแนมเบิ่งธูปเจ้าของจุด ว่าจุดจักดอก เพราะว่าตอนแรกจุดเนี่ยก็บ่ฮู้ว่าจุดจักดอก ฮู้แต่ว่ามีหน้าที่จุดขอแค่นั้นนะครับผม บัดพอหลังจากหั้นนะครับเนาะ ก็เลยได้ฮู้เมื่อหรือว่าได้รู้สึกตัวเกิดขึ้นนะครับเนาะ ก็เลยมาคิดเอะใจว่าบ่ได้ไปหาเพิ่นโดนแฮงแล้วนะครับเนาะ หลายปีนะครับ ตั้งแต่เคยไปตั้งแต่ช่วงสมัยแต่กี้เพิ่นมีการเกี่ยวกับทุกวันประมาณเดือนเมษานั่นเพิ่นสิจัดงานให้เจ้าแม่ฮันนี่ พวกศิลปินพวกหยังเพิ่นสิมา เคยไปตั้งแต่ โอ้ โดนแฮงครับ คือสิประมาณเกือบเป็น 10 ปีพุ้นละ หลังจากหั้นก็บ่ได้ไปจักเทื่อนะครับเนาะ บาดมื้อนี้เฮ็ดจั่งใดนะครับ มาบังเอิญมาฝันเห็นนะครับ ก็เลยคิดว่าหรือว่าเลขที่เพิ่นให้นั่นก็เพิ่นก็ให้แล้ว หรือว่าก็เลยคิดในใจว่าสิเอาตัวเลขคือเป็นสไตล์ตัวเลขพ่วงนะครับเนาะ เป็นตัวเลขที่ว่าเอามาแปล หรือว่าอาจสิเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกันกับแม่ฮันนี่บ่นะครับเนาะ ซึ่งแม่ฮันนี่นะครับเนาะ เพิ่นก็ได้นะครับเนาะ ได้เสียชีวิตนะครับเนาะ ในคืนของวันที่นะครับ 26 เดือนกุมภาพันธ์ ก็คือ 02 นะครับ 2535 นะครับเนาะ ที่ว่าวันที่เพิ่นเสียชีวิตนี่ เวลานะก็ประมาณตี 4 ครึ่งนะครับเนาะ 04 นาฬิกาจุด 30 นะครับเนาะ ตามที่ว่าในข่าวนะครับเนาะ ช่างนุก็ได้ไปค้นมาให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเนาะ เพื่อมีคนมักนะครับเนาะ แล้วก็อายุที่ว่าตอนแม่ฮันนี่น่ะเพิ่นได้เสียชีวิตก็คืออายุ 21 ปีนะครับเนาะ เพิ่นก็กำลังโด่งดังนะครับเนาะ ที่ว่าได้สร้างผลงานเพลงออกมาก็คือน้ำตาหล่นบนที่นอนนะครับเนาะ ซึ่งอัลบั้มของเพิ่นนั่นกำลังปล่อยไป 34 นะครับเนาะ เพิ่นก็มาเสีย 35 ครบรอบปีหนึ่งพอดีนะครับเนาะ ที่ว่าเพิ่นได้ปล่อยเพลงออกไปแล้วก็เพิ่นกำลังได้โด่งดังนะครับเนาะ เพิ่นก็ได้มาเสียชีวิตนะครับเนาะ วัยอายุ 21 ปีนะครับ ซึ่งวันที่ 26 เดือนกุมภา 2535 นะครับเนาะ เวลาประมาณ 04.30 นาฬิกานะครับเนาะ นี่ก็เลยเอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่าน บัดนี้นะครับเนาะ กะสิมาสรุปตัวเลขเอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเตรียมแคปไว้เลยนะครับผม ตัวเลขที่ว่าผมนะครับเนาะ หรือว่าช่างนุนี่นะครับ ได้ไปล้วงไหกับผู้หญิงที่ว่าเพิ่นได้มาบอกว่าให้ไปนำเพิ่น เพิ่นจั่งให้นะครับเนาะ ก็คือตัวเลขก็คือที่ล้วงไหนะครับ ได้ก็คือ 579 นะครับ 579 หรือว่าท่านผู้ชมสิตัดเล่นนะครับ อาจจะเป็น 57 75 นะครับผม หรือว่า 59 นะครับผม อาจสิเป็นกลับกันก็ได้นะครับ สำหรับเลข 9 กับเลข 6 นะครับ อาจจะเป็น 576 นะครับ อาจจะเป็น 56 หรือว่า 76 ก็ได้นะครับผม แล้วก็ตัวนี้ข้างล่างก็คือเป็นมื้อเสียชีวิตของเพิ่นนะครับ ของคุณแม่ฮันนี่นะครับเนาะ แม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับ แต่ว่าสายศิลปินนี่นะครับ จะรู้ดีนะครับเนาะ เพราะว่าผู้ใดเดินทางไปทางมานะครับ เพิ่นก็สิได้มาแวะขอพร แล้วก็หรือว่าผู้บางคนได้มาแล้วนะครับ ก็ได้มาล้วงไห แม่ฮันนี่เพิ่นก็ได้ให้โชคให้ลาภกันนะครับเนาะ บ่ว่าสิผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกล คนอยู่แถวนั้นก็จนว่าคู่มื้อนี้นะครับเนาะ ก็เจริญมาเรื่อยๆนะครับเนาะ เพราะว่าคนได้โชคได้ลาภก็ได้มากราบไหว้นะครับเนาะ คู่มื้อนี้ไป น้ำก็มีบริการขายให้ พวงมาลัยก็มีให้นะครับเนาะ มีครบชุด บ่ว่าสิเป็นทั้งของอยากของกินนะครับเนาะ เพราะว่าผู้บางคนเพิ่นก็ได้เดินทางมา ตั้งใจเดินทางมานะครับ ผู้บางคนเพิ่นก็เป็นศิลปินได้มาร้องถวายเสียงเพิ่นนะครับ ถวายเจ้าแม่ฮันนี่ ผู้บางคนก็ได้โชคได้ลาภนะครับ มื้อนี้ก็ได้ถือว่าเป็นเรื่องบังเอิญนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่ว่าได้ไปฝันเกี่ยวนะครับ อยู่ดีๆนะครับเนาะ ได้ไปฝันเกี่ยวนะครับ หลังจากบ่ได้ไปมาโดนนะครับ แถมก็ว่าไปนั่นไปก็ตอนที่ว่าเพิ่นน่ะก็คือเป็นศาลเก่านะครับ ถนนก็ยังถนนสองเลนอยู่นะครับ นี่แหละครับเป็นเรื่องราวความฝันนะครับผม ผู้ใดรับชมแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพราะว่าตัวนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม สำหรับตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับ ช่างนุพารวยนะครับผม สิได้ลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ